สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดแอมป์ตู้เชื่อมทั้ง 3 ตัว 3 ซีรีส์ของ Pumpkin ให้ชมกันนะครับ ก็จะมีตัว XTREME 200 แอมป์ Scorpion Super 160 แอมป์แล้วก็ Home 120 แอมป์นะครับ โดยการวัดก็จะใช้เป็น clamp meter ตัวนี้นะครับในการวัด ซึ่งในการวัดเนี่ยผมก็จะทำการปรับแอมป์สูงสุดของตู้เชื่อมแต่ละตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมและวัดว่าแอมป์มาเต็มไม่เต็มนะครับ มาลองที่ตัวแรกกันก็จะเป็น Home 120 แอมป์นะครับตัวนี้ผมปรับจนสุดเลยนะครับ ในส่วนนี้ถ้าดูก็จะเห็นได้ว่ามันทะลุ 120 แอมป์ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มี 122 123 ให้เห็นอยู่นะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยแอมป์เต็มนะครับสำหรับ Home 120 แอมป์ ถัดมาก็จะเป็นตัว Scorpion Super 160 แอมป์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะปรับขึ้นไปสูงสุดเหมือนกันนะครับ ก็จะขึ้นไปถึง 164 แอมป์อ่ะเดี๋ยวลองดูครับผม เท่าที่ลองดูแล้วตัวนี้ก็ทะลุขึ้นไป 160 กว่าๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าแอมป์มาเต็มเหมือนกันสำหรับ Scorpion Super 160 แอมป์ตัวนี้นะครับ มาดูตัวสุดท้ายกันบ้างก็เป็น XTREME 200 แอมป์นะครับ เท่าที่ดูแล้วก็สวิงขึ้นไปถึง 190 กว่าเลยนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ลงมาประมาณ 170 180 นะ ในส่วนนี้ผมใช้ลวดเชื่อมขนาด 4 มิลนะครับ บางทีมันอาจจะดึงกระแสได้ไม่สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าใช้ลวดเชื่อม 5 มิลผมว่าน่าจะถึง 200 ได้สบายนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าแอมป์เต็มนะครับสำหรับ XTREME 200 แอมป์ สรุปแล้วตู้เชื่อมทั้ง 3 ตัวของ Pumpkin นะครับ 3 ตัว 3 ซีรีส์ก็จะมี XTREME 200 Scorpion Super 160 แล้วก็ Home 120 ก็ถือว่าแอมป์เต็มทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็เอามาทดสอบให้ชมกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ